สวัสดีค่ะทุกคน
กลางหรือยังเนี่ย
ยังไม่กลาง
กลางยัง
ยัง
ตรงนี้ได้นะ
ตรงนี้กลางแล้วเฮ้ยบันนี่เธอพาเจ้าตัวนี้มาทำอะไรเนี่ย
เออ โอ้วันนี้เราจะมาฝึก The Nervous Houseguest กันนะครับโชว์
โหทุกคนอยากดูหรือยัง
โอ้ยไม่มีใครอยากดูหรอก
เอา ถ้าอยากดูเราก็บอกแล้วหน่อยนะ โดยการกดไลค์ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เลย
ว้าว
อยากรู้แล้วอะว่าถ้าเจ้าตัว Nervous Houseguest เนี้ยไปฝึกแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง
นั่นนะดิถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละหนึ่งรางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
เฮ้ยบันนี่เราเอาเจ้า Nervous Houseguest มาสู้กับตัวนี้หรอ
ใช่แล้วสู้กับฉันเอง
เฮ้ยอยากกับเธอจะสู้ได้แน่
เฮ้ยฉันก็สู้ได้เจเกิลทำไมฉันสู้ไม่ได้ฉันสู้ได้ทุกคนแหละเนี่ยกับเธอฉันก็สู้ได้เนี่ยสู้หมดแหละ
โอ้โหนี่มันเก่งจริงๆเจ้ากระต่ายน้อย
เก่งอยู่แล้วเก่งกับทุกคนน่ะ มาดิเอายังไง หาเรื่องกันเหรอ
ใครจะไปหาเรื่องเธอล่ะ
ได้หมดนะได้หมดนะ
ได้หมดถ้าสดชื่นเหรอ
มามาดิมาดิมา
โอ้ยเราพาเจ้าตัวนี้มาฝึกไม่ได้มาฝึกกันเอง
อ๋อเหรอโอ้ยเดี๋ยวดับดับร้อนก่อนดับร้อนดับร้อน
เธอนี่ก็ร้อนแต่เช้าเลย
หัวเหรอ
นี่นี่นี่ฉันว่าเรามาฝึกมันดีกว่า
ยังไงมาพร้อมแล้วเนี่ยมามา
ไม่ได้ฝึกเธอ
อ้าว
เฮ้ยเธอไว้ค่อย อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะฝึกเธอให้ดู
เหรอโอ้ยดีเลยใจเกิลงั้นเรามาฝึกมันเลยดีกว่าอุ้ยตัวแรกสู้กับอะไรเนี่ย
ตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
สู้กับมอบัสโอ้ยตัวนี้เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวแล้วเลือดก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็แต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นคู่ต่อสู้แรกของ Nervous Houseguest ไงคือคือถ้าเกิดว่ามันสู้ชนะแล้วมันก็ได้เลื่อนขั้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะโอ้ยแต่ว่าแต่มันเป็นอะไรเนี่ยยืนก็ไม่นิ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวฉัน
มันพร้อมจะสู้มาก
อ๋ออุ้ยฉันก็ฉันก็พร้อมเนี่ยดูดิ
โอ้โหเธอเนี่ยมึนแล้วฉันว่า ไม่เวียนหัวมั่งหรือไงเนี่ย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเราให้มันสู้กันเลยดีกว่าครับผม โอ้ยไปแล้ว Nervous Houseguest เข้าไปแล้วนะครับอุ้ยตบใหญ่เลยครับ
เข้าไปชาร์จก่อนเลยนะ Nervous Houseguest เนี่ย
ยังไงครับโอ้ยตอนนี้เลือดไม่มีใครลดสักนิดเลยครับแต่ Nervous Houseguest เลือดลดไปแล้วครับตอนนี้
ใช่โอ้ยทำไมตัวนี้มันสู้แบบมึนๆมันแบบหัวเวียงเวียงเวียงใหญ่เลยอะรอบตัวเลยอะ
นั่นนะดิโอ้ยเวียงใหญ่เลยโอ้ยว่าแต่ตัวนี้เลือดไม่ลดเลยนะชายเกิลดูสิ
เจ้าเนอร์วดต่อยโดนใช่ปะเนี่ย
เลือดก็น้อยกว่าแต่เนอร์วาดต่อยไม่โดนเนอร์วาดเลือดลดอย่างเดียวเลยดูสิ
นั่นดิ
โอ้ยถ้าอย่างนี้คือไม่ได้ฝึกเนอร์วาดแล้วนะ
กลายเป็นฝึกไอตัวนี้แทนอะ
ใช่ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาบันนี่ขออนุญาตทิ้งระเบิดลงไปเลยทั้งคู่เลย
เฮ้ย
ไงล่ะ
กลางตัวเลย
เอาไงอะเอาไงอะโดนทั้งคู่แน่นอนอะนี่
โอ้ เนอร์วัดก็เลือดลดตัวนี้ก็เลือดลดแล้วบัน่นี่
นี ยังไงชายเกิลนี่
ฉันไม่ค่อยมั่นใจมันลดด้วยระเบิดหรือลดด้วยตัว Nervous Houseguest เนี่ย
ลดด้วยระเบิดชั้นไงชายเกิลนี่ต่อไปก็
โอ้ย
อาร์ พี จี เลย นี่โดนทั้งคู่จ้าเหมือนเอาสองตัวนี้มาทรมาน
โห เราช่วยมันใช่ปะเนี่ย
ช่วยจ้า
โอ้ยเดอะหมดไฟลุกบันนี่
ไฟลุกเหรอ
ใช่ดับไฟดับไฟดับไฟด่วนเดี๋ยวมันจะสู้ไม่ไหว
โอ้ยดับไฟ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 
โอ
โอ้ยดับไฟ้ดับไฟ
ย ไฟดับแล้วบันนี่เฮ้ยเนอร์วัดจัดการโดนมั้งปะเนี่ย
โดนไหมไชเกิลมันโดนเปล่า ไม่โดนใช่ไหม
ฉันก็ไม่มั่นใจว้ายนี่เธอทำอะไรอะบันนี
นี่ไม่โดนใช่ไหม จัดการมันไปเล่ ย เย้
โอ
ในที่สุด้บันนี่ก็ชนะแล้ว ว้า
เฮ้ยแต่เจ้าเนอร์วัดของเราหายไปเลยนะบันนี่
อ้าวเหรองั้นเราฝึกมันใหม่แจ็คเกิล เมื่อกี้เนอร์วาซอเกตไม่สามารถสู้ได้นะครับเนื่องจากมันตีไม่โดนนะครับเราจึงให้มันสู้กับตัวใหม่นั่นก็คือ The Hornet นะครับตัวต่อหัวแดงนี่เองตอนนี้นะครับบันนี่คิดว่า The Nervous Houseguest พร้อมที่จะสู้แล้วนะครับชายเกิลลองให้มันสู้กันเลยดีกว่าครับผ
โอเค
ม ไปแล้วครับโอ้โห Nervous Houseguest วิ่งไปตบแล้วครับตัวแรกโอ้โหตัวต่อก็ไม่ยอมนะครับใช่ย่อยเลยครับตอนนี้อุ้ย
โห เฮ้ย
ตายไปหนึ่งครับโอ้ยในที่สุดมันก็ตีโดนนะชายเกิล
ใช่แล้วโหยฉันลุ้นตั้งนานแน่
โอ้ยลุ้นนานเลยเหร้อ
โอ ยใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้ยเหมือนมันปล่อยพิษออกมาด้วยนะ
ใช่เนอร์วาดเฮาเกตตอนนี้เลือดเหลือแค่ เก้าพัน แล้วนะครับจาก หนึ่งหมื่น
เฮ้ยไวมาก
โอ้โหสุดยอดไปเลยตัวต่อตัวสุดท้ายตายไปแล้วนะครับตอนนี้สุดยอดไปเลยแล้วเจ้าจะวิ่งไปไหนเนี่ยมารีวิวกันก่อน
โห สุดยอ ด
โอ้ยสุดยอดไปเลยดูสิมันจะกลายร่างเป็นยังไง โอ
โอ้ยบันนี่นี่มันร่างพัฒนาของเนอร์เวิร์สนี่
ย ใช่อย่างกับโอ้โหกิ้งก่าโอ้โหกิ้งก่ากลายพันธุ์กลายสีโอ้โหสีหลากหลายเชียว
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าสีนี้มันก็ดูน่ารักดีนะทุกคนชอบตัวนี้หรือเปล่า
มันเป็นขั้นสองนะครับสีพาสเทลไปแล้วนะครับตอนนี้โดยที่ศพตัวโตยังยืนอยู่ใกล้ๆกับเนอร์วาดเฮาเกนนี่เอง
จริงด้วยหรือมันได้พิษจากตัวต่อไปเนี่ยเลยสีเปลี่ยนเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นไปได้ชายเกิลเฮ้ยข้างหลังเรา
เฮ้ยนี่มันกิ้งก่าอะไรปะเนี่ย
โอ้โหกิ้งก่าผสมจระเข้ยักษ์
โหจะต้องสู้กับเจ้าเนอร์เวิร์ดที่ร่างพัฒนาแล้ว
โอ้ยเลือดเนอร์วัดก็ยังไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นนะชายเกิลเลือดยังเท่าเดิมนะเนี่ย
โห เก้าพันกว่าแล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ
โอ้ยหนึ่งหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่ โห
โอ้ย
ยเดเนอร์เวิร์ดจะสู้ได้ไหมแต่ถ้าเนอร์เวิร์ดสู้ได้ก็จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
โอ้ย เนอร์วัดสู้แล้วนะครับตอนนี้ไปแล้วครับ
เฮ้ยเลือดมันลดอย่างรวดเร็วนะบันนี่เจ้าตัวกิ้งก่าเนี่ย
อุ้ยเนอร์วัดร่างพัฒนานี้แข็งแกร่งมากเลยดูสิ
โหยร่างเนอร์เวิร์ดเลือดยังไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้โห
โห
โอ้ยไปไวมากครับเจ้าทอกิ้งก่าที่ชื่อทอไม่ใช่เทพเจ้าสายฟ้านะแต่เป็นกิ้งก่าสายฟ้าเฮ้
สุดยอด เฮ้ยกิ้งก่าถอ
<laughs> เฮ้ยมันเริ่มพัฒนาอีกแล้ว เฮ้ยมันกลายเป็นสีกิ้งก่าเมื่อตะกี้
เฮ้ย ฉันว่าร่างพัฒนาของเจ้าเนอร์เวิร์ดเนี่ย มันต้องเลียนแบบตัวที่ต่อสู้ด้วยแน่ๆเลยอะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นชายเกิลโอ้ยสุดยอดมากเลยเนี่ยเจ้านี่ชอบเลียนแบบคนอื่นมากเลยถ้ามาสู้กับฉันเนี่ยเจ้าไม่มีทางชนะหรอกไม่มีทางได้เลียนแบบบันนี่แน่นอน
โอ้โห ฉันอยากรู้เลยอะทีเนี้ยว่าคู่ต่อสู้ของมันจะหน้าตาเป็นยังไงต่อไปอะ
โอ้ยงั้นเราไปดูดีกว่า โอ้โห
โอ้ยนี่คู่ต่อสู้ของเจ้าเนอร์เวิร์ดเหรอเนี่ย
ย โอ้โหดูมือมันสินี่มันชื่อจักเกิลนอต
โหมันเป็นตัวอะไรผสมกับอะไรเนี่ย
โอ้โหย นั่นนะดิหูทั้งชุดเหล็ก
ข้างหนึ่งเหมือนหุ่นยนต์เลยนะ
ใช่โอ้ย
ส่วนมือนี้ก็เหมือนปลาหมึก
ใช่ อุ้ยข้างหลังนี่ก็เป็นเครื่องจักรกลชายเกิล
เฮ้ยจริงด้วย ข้างหลังมันเหมือนเครื่องจักรกลที่แบบเป็นแมงมุมอ่ะบันนี่
ชายเกิลมันจะสู้แล้วชนะมันไม่อยู่แล้วชายเกิล
โอ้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 งั้นฉันหลบก่อน
ฉันต้องปล่อยมันแล้ว หลบเลย นั่นไงฉันบอกแล้วมันจะสู้กันแล้วโอ
เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อย้สารอะไรมาด้วยอ่ะ
ย ระวังโดนลองโดนลูกหลงโอ้ยลองโดนลูกหลงเดอะแจ็คเกิลนอตเปิดพลังขึ้นมาแล้ว
โอ้ โห
อุ้ยแต่เนวาดเฮาเกตนะครับเลือด แปดพัน นะครับยังสู้ต่ออุ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้แจ็คเกิลนอตเลือดเหลือ สามพัน แล้ว
เลือดลดไวมากถึงแม้จะมีเลือดเยอะกว่าเจ้าเนอร์เวิร์ดเยอะมากนั่นเอง
โอ้ย้
โอ
ทำไมมันเก่งเงี้ยเนวาดเฮาเกต
โอ้โห
โอ้ย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าร่างพัฒนามันจะเก่งขึ้นขนาดนี้
ใช่เฮ้ยนี่มันร่างขั้นที่สองแล้วนี่
ใช่เลยบันนี่
เฮ้ยต่อไปก็ร่างขั้นสุดท้ายแล้ว โอ
โห้ ย
ยร่างพัฒนาเป็นสีทองเอ๊ะแต่ว่ามันก็เป็นร่างเดิมๆนี่ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย
นี่ร่างสุดท้าย โหย เออก็จริงบันนี่
เฮ้ยแต่ที่พิเศษคือเลือดมัน
กลับมาเต็มอีกแล้วแสดงว่ามันฟื้นฟูตัวเองนะเนี่ยบันนี่
โอ้ยจริงด้วยเฮ้ยอยากรู้เลยว่าคู่ต่อสู้มันจะเป็นตัวไหนอะชายเกิล
เฮ้ยฉันก็อยากรู้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
โหนี่มันคู่ต่อสู้ของเจ้าเนอร์เวิร์ดร่างสุดยอด
เอ้ยดูตามันสิมันคือคลาเคนสี่ตานั่นเอง
โห
เฮ้ยไม่ใช่สิมันมีทั้งหมดหกตาชายเกิลผมมาดูใกล้ๆแล้วโหดูดวงตามันสิ
โหยอย่างนี้เจ้าเนอร์เวิร์ดจะสู้ได้ไหมเนี่ยมันดูแข็งแกร่งมากเลยอะ
นั่นนะดิโหดูหนวดสิโหเยอะแยะไปเลย
โห
เนอวัดฉันเอาใจช่วยนะทุกคนต้องเอาใจช่วยเนอวัดด้วยนะครับ
ย ใช่แล้วแถมเจ้าตัวนี้เลือดเยอะมากเลยบันนี่สามหมื่นห้า
โหยมากกว่าเนอวัดเฮาเกตตั้งสามเท่าแน่
โอ้โหอย่างนี้เราทุกคนต้องยิงเอาใจช่วยแล้วแหละ
ใช่แล้วเฮ้ยมันเริ่มสู้แล้วชายเกิล โหมันฟาดหนวดแรกไปก่อน
โอ้
โอ้ยตายเถอะ
โอ้โหแล้วกว่าเจ้าเนอร์เวิร์ดจะสู้ได้
โอ้มันยิงอะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ย มันมีแสงอะไรออกมาด้วย
อุ้ยทำไม ทำไมเนอร์วาดเราไปไล่หนวดอันนั้นหนวดเดียวอะใจเกิล
เออนั่นดิ
เฮ้ยเราต้องช่วยเนอร์วาดก่อนใจเกิล
เอ้ยเดวัด
ทางที่ดีคือเจ้าไปสู้กับตัวใหญ่เลยไม่ต้องกันสู้กับหนวดหรอกนี่ตัวใหญ่เลยตบมันเอออย่างนั้นแหละเนอร์วาดจัดไปว้าย
เออ ใช่แล้วอย่างนั้นแหละ โอ้ย หนวดมันมาลุมมันน่ะ
เก่งมากเนอร์วาดต้องสู้กับหัวมันอย่าไปสู้กับหนวด
เฮ้ย
โอ้ย
เลือดเนอร์วัดยังลดไม่เท่าไหร่ แต่เจ้าตัวใครแค่นี้
คลาเค้นใจก็คลาเค้น
เลือด อากาเคนเลือดลดเยอะมากแล้ว
โอ้ยเนอร์วัดสู้เขา นั่นไงเก่งมาก
โอ้
โอ
สุด้ยอด
สุดยอดฉันไม่ได้โกงนะเมื่อกี้เห็นมันสู้กับหนวดมันสู้ผิดตัวฉันก็เลยลากมาสู้กับหัวให้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกหรือเปล่าสำหรับคลิปเอา Nervous Houseguest มาฝึกให้เลเวลเก้าเก้าเก้าสีทองผ่องอำไพนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วทุกคน
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับเพื่อที่จะเอา Nervous Houseguest ไปฝึกต่อไปเรื่อยๆ
ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าอยากให้เอาเจ้า Trevor Henderson ตัวไหนมาฝึกอีกอ่ะ ก็คอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่ใต้คลิปนี้เลยนะ
สำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้แม่เจ้าเนอร์วัดเจ้าสั่งสุดยอดเหลือเกินอ้ายมันตบมันตบบันนี่มันตบบันนี่มันตบบันนี่
อ้าวโอ้ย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 หนีดีกว่า